สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาเพื่อนลูกเพื่อนหลานอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อไปตลาดแล้วก็มาแหว มาเบิ่งมื้อได้ยังนี่
ขนมนี่แม่เฒ่าซื้อยังมานี่
นี่นี่ซื้อขนมมาผากตาเมฆนี่
ลุงเอ้ย
ต้องผากได้มาเล่นลัดได้
มาแม่มากินนะแม่เฒ่าเหนียวน้องมากินพร้อม
มื้อนี้เนี่ยเพิ่นยังบ่เห็นยายมาเพิ่นอยู่ในห้อง ซื้อขนมนี่เศร้าหาพันนี่มี ใส่อันมะพร้าวด้วยนี่
อ่ะ ตู้น่ะเปิดแอร์ถึงไว้
ใส่มะพร้าว เอาเลยปิดแต่แม่ตู้นี่
โอ้คอยลืมคอยลืม
โอ้แล้ว ต้องค่อยเป็นแนวนะบาดนี้
มันลืมเนาะ โหลดคนมีตู้นะมาจัก
กระดูกหมู จะมาให้อ้นน้อยต้มข้าวเปียกเส้นสู่กินเด้อมื้อนี้เด้
เออเห็ดดูได้ยังใกล้ข่อยได้ข่อยข้านได้
อ
ข่อยนั่งกินเบียร์แล้วข่อยบ่ได้ยังบ่ได้ยังได้
ซื้อข้าวเปียกเส้น โทรถามร้านแล้วเอามาโลดเอามาโลดเพิ่นว่า พอก็จังเอามาซื้อมานี่ได้
ถุงสีเหลือง
ต้มบ่ข้าวเปียกเส้นอ้นว่าซั่นโทรถามร้านอ้นน้อยเอามาโลดป้าเฮาสิต้มเพิ่นว่านี่ ซื้อข้าวเปียกเส้น รสดี
มึงดูคนบริขี่บ่
รสดีเนี่ยกระทงหนึ่งสามสิบสามพันกว่าหก
โอ้ขี่เด้อ
หกสิบกว่าบาทเด้อ
ไปเลย ไปเลย
รสดีเนี่ย
อะ ไปไปคำเพลงอีเมลเรียกบอกแม่
อันนี้นะสิบหกพันกีบ
บอก
สิบหกพันกีบก็ประมาณ
เออ โอ้ยเมื่อยแท้เนาะสามีจ้ะ
เท่าไหร่วะ เก้ากว่าบาทหรือว่าประมาณนั่นแหละเนาะ
จักแหล่นเฮ็ดอิหยังเด้
ประมาณเก้ากว่าบาท
เออมึงจมรถนะ
ก็ได้สมหมูสมหมูสมแซ่บได้นี่ อันเอาเจ้าเดิมนะที่ว่านั่นแหละอ้นเลย ห่อหาพันกีบนี่ ห่อละสิบบาทใหญ่ๆได้ใบบ่ได้ใบตองบ่หลายได้นี่
เออมาให้กินหน่อยเด้อ
อืมใบตองบ่หลาย แล้วขายหมดเหลือสามห่อห่อหาพันนี่เลยได้สามห่อ แล้วก็ได้ตัวนี้หันแล้วเบาสิบสองพันกีบแล้วลดให้สิบพันมาเนี่ย ก็เลยเศร้าหาพัน สี่ห่อเนี่ยเศร้าหาพันกีบมันแซ่บ ใหญ่ก็ใหญ่แล้วซื้อมาแต่สวรรค์ผู้ยายนี่นะ แล้วมาหลอกขายตามตลาดซิโน แล้วก็นุ่งทงให้น้องหน่อยเด้อเด้อ กับผักหอมเนี่ยก็สามมัดสิบพันกีบนี่
แพทแพทแพทเพิดแพทเพิด
อันนี้ก็สิบบาทหอมรวม
ใส่นะเขาหอมเออจะมันขี่เกียร์มึงจะเห็น
สิบห้าพันกีบ
ให้ขักแล้วเห็นขี่
เขาขายแต่มัดสิบบาท แต่แม่มอนไปซื้อนะเขาให้
บอก โอ้
เขาขายมัดหาพันก็ขายสามมัดสิบให้แม่นะ
มันหลังใส่ยังบ่ใส่ถุง
คนตลาดนะ เขาแพงเขาให้ถือคนแม่มอนซื้อผักซื้อหญ้าก็ได้ถือ งั้นเขาก็ตืมให้ตืมให้ว่าซั่นซะ กระเทียมเจียวหอมเจียวเทียมเจียวหอมเจียว
ถามมึงแม่มันตัดเลย
ใส่ข้าวเปียก
แม่มันปาดที่หนึ่งเลยบักเงา
ข้าวเปียกนี่มาพี่ลูกล่ะคำแพง กินนมนี่ ก็ได้หมักแตงซุป สี่สิบพันกีบ
ไปหาเถ่าคุณไปหาเถ่าคุณ
นี่นี่ลงนี่นี่ มาละมาไง
ไปหาเถ่าคุณ
เล็ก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 นี่
คุณเอิญ
มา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  สี่สิบบาทเด้อ สามพันกีบ
มันเย็นหนี
แตงซุป
กินนี่บ้าง
สุลูกสุร้านกินนี่ได้ยังก็มาสุลูกสุร้านกินมามาที่ไปกินยังนี่แม่เจ้าหันบะ
มาจะวิน
นี่นี่
มาบักไอ้มา เป็นตาแซ่บเถอะนะขนมยายซื้อนี่นะ
กินบ่เป็นบ่
มามามา
ยุบเลยมือหยุ่มเลย
กินบ่เป็น
เอาเอาแบบใดค่ะ
นี่
เอาแบบ
แม่แม่
หายเจ้าให้ก้อน
เออแบบนั้น
บ่ได้เป็นตาแซ่บเถอะนี่ป้าตัวนี้ แม่เอ้ย โอ้อยากกินหมี่
กินนี่กินนี่ได้
ไปให้ยายป้อนไปไป
อยากกินหมี่
นะแม่เท่าป้อนปะ
มามามา
มามาพี่มาพี่ยายสปอนมาค่ะอยาก
ยายบ่ ให้ยายป้อนไป
เบิ่งด้วยหาเนี่ยเป็นจะเป็นอะไรแม่ตั้งกล้องจะเป็นอะไรเบิ่งดู
อืม ยายบ่ได้เฮ็ดหยัง เอ้า
เอาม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 า
บ่ บ้าบ้า
นั่งลงนั่งลงไอ้ นั่งลง
ลังเลยเลยลังไงลังมา ลังมิ่น
เขาบ่กินข้าวกินน้ำผัดหมี่ผัดกิน
กินบ่ค่อยกินแต่มิ่น
เด็กน้อยมันอยากกินอันนี้แหละมันอยากกินได้เด็กน้อยนะ
ขั่วซีนให้มื้อเช้านี่บ่กิน
มันไม่ได้อยากประเภทซีดประเภทอาหารมันไม่อยาก
อีลุงก็บ่กิน
เราอยากกินอันนี้
ใจน้ำลูกอยู่
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
เป็นขี้หนู
โอ้ย นั่งลง ให้สิยืนกิน นั่งกินสุภาพเรียบร้อยแล้วลูก โอ้ย โอ้ยผักแทะเชียงกินนี่
เบิดบ่อึง เบิดบ่ในถ้วย ลวกใหม่
ลวกใหม่อีกเด้อ ลูกเจ้าอยากมีเด้อ
เอาเอา
นี่ไว้มันแซ่บมันบ่เผ็ด
เออมันบ่เผ็ดมันกินได้เล็กน้อยค่ะ อืมพอแล้วบัดนี้
ก็มันอิ่มแล้ว
อืม
เอาน้องอิ่มแล้วว่าน้องฮะ น้องเลืออ้ายอันนี้จะปีเลยเนี่ย
อายนะ
อ้ายแล้วเนาะลืม
มันอายเลย
มันอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้วมันก็ไปบ้าง
นั่งลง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 
ประกอบจักปี
ห้าปีเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน ห้าปีสิบเอ็ดเดือน แม่บอกเดี๋ยวนี้เดือนแปด้ห้าปีสิบเดือน
โอ ยอยากอะไรอันนี้อยากมีอันนี้ บอกอ้ายอยากมีอันนี้
มันเอาอันน่ะ เอาเขียดมาต่อยปากมันมันมันสีสีเพ่งกับสี
นางอึ่งมาลินนำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาลิน
ไปอีกแล้ว
เพิ่นมาธุระกับผัวเพิ่นผัวเพิ่นไปธุระอยู่
เอาหดกบตีปากมันนะ
เขียดอันนั้น
หลายปีแล้วบ่ได้มานางลงลูกนางมาเบิ่งอิหยังอะไรอยากชมแย่เงาตัวเองในตู้น่ะ อือ
เขียดแต่เอ็กเขียดน้อยๆเลย
เห็นเงาตัวเองในตู้
แต่มันอยากเว้าแล้วมันเฮิงมันเว้าแม
น้ำแส่อยากเบิ่ง
่ บาทเดียวหากูเฮิงเพื่อสิเว้าเทื่อนึง
ป้าจะแสบคักเนาะ
ส่วนมากเว้าก็เว้าตั้งกระตุ้นโนเยสไปแนวนั้น อืม
โอ
สิ่งที่มันเข้าใจ
้ อยากมีอันนี้เนาะแม่ต้องซื้อมาไว้เด้อมีเด้อซื้อเป็นแก๊สมาเมียน โลด
A B C D เว้าอยู่ร้องเพลง A B C D
แบบอยากมีก็ลวกกิน
เฮิงเฮิงร้องเทื่อนึง
เด็กน้อยอย่างสี่แหละเขาหมักกินแนวนี้
ร้องจนจบได้แล้ว แต่ว่า ถามว่าซัดบ่มันก็ซัด
อาหารนะเขาบ่อยากก็ได้บ่มานาคือกัน
แต่ว่าเขาเข้าใจว่ามันร้องจนจบ
กินไข่กินมีมานาก็ได้
มานานแล้ว
เขาก็ต้องตามใจเขาเนาะเขาอยากหยังก็เฮ็ดให้นั่นไปใส่นะนะ เขาอยากหยังก็เฮ็ดให้เขากินเด็กน้อยนะ
ลูกอีนนท์ก็ยังหากะเว้าเทื่อนึงค่ะ
นอนแล้ว
ก็ได้เขากินเอ้า
เว้าอีหยังก็ เว้าอีหยังลูก
กินได้ก็ดีอยู่เป็นหยังดอกแม้แต่ว่าสิกินคู่มือดอก
บอกอีหยังว่าลูกอีนนท์
กินคู่มือเขาก็เบื่อคือกันแหละมีนะ เขาก็กินยามเขาขึ้นอยากอะไรแต่แบบเฮานี่แหละ กินหยังก็เบื่อคือกันคู่มือของเถินกินเถอะนึงตกเด้อเฮ้ยงายเงือบเด้อเฮ้ย อ้ำโอ้ยเก่งอะไร อ้ายเก่งอะไร อ้ายเก่งอะไร
ปล่อยแล้วมาอื่นมันจะไป เกิดมันชุ่ม
เอารถใหญ่มาบ่
รถบริษัทแก้เครื่อง
รถบริษัท
อืม
เออ รถแก่เครื่อง
ผัวขับรถพ่วง
ไม่ท้วง
เออพวกขับรถพ่วงไทยมาลาว
แล้วแต่ออเดอร์
ไทยขามลาวโอ้ยตกใจเลย
อืม แล้วกินกระข้าม
ดีแล้วนางอึ่งสร้างเสริมสวยแล้วนะ
ผัวไทยบ้านเฮานี่แหละวะ
ไปปักเซ่แล้ว
เออผัว
แต่ว่าพวัน
เออผัวไทยปักเซ เออใครอยู่ดอกผัวบ้านเฮาเอง
เริ่มเริ่ม เริ่มเริ่ม
โอ้ยอยากอะไรได้สู้เอ้ย
ได้ได้ผัวสะเพอขับรถเมียกันใช่เงิน
ขับรถพ่วงก็เงินเดือนหลายแล้วขับรถพ่วง ก็มีเงินเลยเนาะ
พอได้กิน
อืมขับรถติดรถปินแล้วชื่อว่าได้เงินแล้วนะเฉพาะรถนะ ว่าซั่นซะ
มันเชื่อกระเจ้ากันเบิด
ขันรถบ่เป็นหยัง
ลูกเมียไปนำเลยเบิด
ขันรถบ่เพ่บ่ตายแล้วบ่เป็นหยัง
เบียร์แสนสามสิบสองขนมสามสิบ
หมดไปได้อ้น หมดแล้วมีนะลวกให้ใหม่อีกไหม
มีสิบ
อ้น
ในตะเวนสิบ
มามามา
โอ้ยพ่อเลยแม่ที่ให้มันกินยังลายแท้
เอาแล้วมันบ่อิ่ม
เบิดเลยบ่ฮะ
หมดแล้วเด้
ลวกอีกมีอย่าง
อืม หมดแล้วฮะ
เอ้ยมันได้ยังบ่ได้กิน
หมดแล้วนี่
พอเลยนะทำไมมันกินลายนะเป็นบ้าบ่เลยนี่
แล้วลูกอยากให้กินแค่มันกินนะว่า
อ้าวห่อหนึ่งแล้วก็พ่อเลยเนาะ
มันบ่พอห่อนะ
เอานี่น้ำนี่มากินน้ำใส่กระอิ่มเลยลูก
กินขนมนี่ ลุงเอ้ยลุงเอ้ย
อ้าวไปกินน้ำอันนี้มี
ลุงมาแม่กินขนมนี่ลูก
มาบ่ทัน
อุ้ยพอละเมื่อยเอิ้นนี่ลูกมากินยังล่ะ
อิ่มแล้ว
จักไปสั่งเนาะ
มากินแล้วโอ้ยนบแม่สินบเจ้าแหละมากินนะลูก
อิ่มแล้ว
นี่นะนี่มาเบิ่งเลยนี่เป็นแต่แซ่บใช่ไหมซื้อขนมมานี่นะ
แล้วมีเอาอ่ะ
ใจ
นี่ได้หมี่เจ้า
ใจมะข้าวนี่นี่
ไปไป
ใจมะข้าวสั่น
คือไม่กินหมี่เจ้าฮะมันหนางอเลยค่ะน้องสิกินหมี่มัน
อืม
ปอดปอด
เอ้ย
เอาเอา เอา
มันบวงตัก อืม
คนคือมาก
โห มันอยากแซ่บ
เทน้ำออก แล้วเลย
กินผักกินแหน่เลยเถอะ
มึงไม่เท่านะซื้ออิหยังมาให้ก็บ่กินลูกนี่ก็ได้โอ้เก็บไปเลย
เอ้า ก้อนเท่าหาพันผู้ได้ขนมมันนี่ก็ได้
เอาไปเลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่เลยเด้อ
เก็บไปให้